สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ตะอ้วนจะพาทุกท่านนะมาชม พริกที่ตะอ้วนปลูกนะฮะสาธิตในตะกร้าครับแต่บ้านเราปีที่แล้วปลูกกันเยอะฮะแล้วก็กลุ่มป้าเฮียงนะชิดปลูกกันฮะทนแรงทนฝนฮะโดนแรงมาก็ไม่ตายโดนฝนมาก็ฟื้นเป็นดอกครับ เรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะไปดูกันครับว่าต้นโตลักษณะการดอกออกลูกออกดอกเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับผม ครับเพื่อครับเรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดพริกฮอตเรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดทนอากาศร้อนได้ดีปลูกได้ทุกฤดูครับใครที่มองหาพริกฮอตราคาราคาดีๆรายการดีๆทนโรคก็ดีเลยครับพริกฮอตสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดครับพาทุกท่านมาดูพริกครับ พริกนะ นี่ ดูต้นต้นตอนมีดอกครับพริก เรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดของสินเยนทาครับดูฮะ ออกมาปั๊บเป็นติดฮะ ออกคอเป็นติดเป็นติดครับนี่ เราทดลองตรงข้างบ้านเนี่ยแหละครับถ้าอยากเห็นนะนี่ นี่ครับติด ดกมากเลยครับสะพรั่งเลย นี่ฮะสังเกตดูครับจะออกเป็นง่ามอย่างเงี้ยออกง่ามปั๊บติดออกง่ามปั๊บติดติดตามง่ามหมดเลยฮะนี่ง่ามมีสองอันเนี่ย นี่ครับนี่ นี่ นี่คือเรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดครับกำลังสุกแล้วครับเนี่ย นี่ ดกครับถ่ายดูครับตอนช่วงเช้าครับวันนี้ถ่ายหกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาเป็นนาฬิกาครับ ดูฮะเริ่มสุกตามตูดแล้ว ที่ชอบคือออกตามง่ามครับนี่ออกง่ามติดออกง่ามติดเลยนี่ฮะ ตามง่ามครับมาให้ดูครับนี่ นี่ง่ามสะพรั่งเลยฮะ นี่คือเรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ พริกฮอตของเราฮะอึดทนทนแรงทนอากาศร้อนได้ดีปีที่แล้วแต่บ้านเราปลูกกันเยอะฮะ เนี่ยดกข้างในตะกร้าครับเนี่ยในตะกร้ายังดกขนาดนี้ครับถ้าลงดินไม่ต้องพูดถึงเลย นี่ครับนี่ นี่ นี่ เรดสุพรีมหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ทำเสนอเลยครับนี่ฮะดูครับดกเป็นช่อเลยฮะเนี่ย นี่ฮะทนอึดนะฮะ ออกตามกระแยงตามง่ามปั๊บติด นี่ติดตามง่ามเลย ง่ามง่ามติดนี่ นี่ครับเนี่ยนี่ ในตะกร้านะครับ นี่ ตรงไม่ดกให้ดูครับซูมให้ดูกันเลย นี่ นี่ดกปลูกกันง่ายเก็บง่ายครับ อ่า